รู้ว่าจะถ่าย
จะเอาเยลลี่ อร่อย
เฮ้ย
ยังไม่เข้าปากบอกอร่อยเลยตามสบายเลยไม่คิดเป็นปึกเลย ตายตายอร่อยอ่ะ ตามสบายลูก อร่อยอ่ะ อร่อยว่ะ ไม่ให้
อ้าวขอบคุณทุกคนมาร่วมงานนะ
อร่อยนะบอกแม่
กูยังไม่ได้คนเลย เนี่ยพันมึงแก่เลย
แล้วพันหมดแล้วเหรอ
น้ำหนักขึ้น
อ๋อพี่โบ๊ค
ใส่ที่คอใส่ที่คอ หั่นเลย
ไม่มีใครกินเลยเหรอ ไม่พี่ปอยจะมาขอ ร่วงเลยนะปอยเอาแขนออกก่อน มือเลยได้ไหม
ส้มมาดีกว่าเราต้องกิน
เนี่ยอร่อย
ใช่ที่แซงข้างล่างมากี่ปอนด์เนี่ย
ห้าบอก
กินปะเนี่ย
ไอ้หมาตัวแซ่บเดียว
กินเสร็จผมน้ำหนักก็ขึ้นตามนั้น
ออกข่าวเลยทำหนึ่งกินเค้ก8 ปอนด์อ่ะ ไม่บอกใครเขาได้เราคุณภาพดีจริง
ไม่หมดไม่เลิก
อย่าเดี๋ยวหล่นอย่าเดี๋ยวหล่นน้ำเดี๋ยวหล่นน้ำอย่า
ไม่ต้อง
ลูกมาแซ่อย่ารีบแล้วอ่ะ เป็นงูอ่ะ
นี่ก็เคยสาม
แม่ง ไอเด็กขมาน ไอเด็กขมาน ได้ยินเป็นส้มเฮ้ยหนึ่ง